สวัสดีครับวันนี้ผมมี American Classic Car ปีลึกมาให้ชมกันนะครับเป็น Ford COE ปี 1938 ถ้านับอายุตอนนี้ก็น่าจะราวๆ 82 ปี คุณกนกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็น Ford COE ปีลึกนะฮะเป็นปีลึกที่ถือว่าเป็นคันแรกของอู่
ค่ะ
ที่ลึกที่สุดที่เคยทำมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่ Ford COE ที่ทางอู่เคยทำมานี้จะเป็นปีอะไรครับ
ที่เราได้เจอกันนะคะ ก็จะเป็นปี 1940 ขึ้นไปนะคะ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยพิเศษก็คือเป็นคันที่ปีลึกที่สุดเท่าที่อู่เคยได้ซากมาในการบูรณะนะคะ ก็คือเป็น Ford COE ปี 1938 ค่ะ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นรถที่หายากนะคะ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะที่สามารถขับบนถนนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยก็คือคอนเซปต์ก็คือทำบูรณะออกมานะคะให้ได้ในแบบดั้งเดิมนะคะ แต่ว่าต้องขับใช้งานได้จริง แล้วก็ผสมผสานไปกับการใช้งานนะคะที่ลูกค้าต้องการใช้งานโดยการที่จะใช้กระบะด้านหลังเนี่ยไว้ขนฮาร์เลย์นะคะที่ลูกค้า มีอยู่นะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นกระบะสไลด์นะคะ ส่วน หัวด้านหน้าเนี่ยทางอู่เนี่ยก็จะทำออกมาให้ยกหัวได้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการ service นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะว่าข้างใต้เนี่ยในการจัดวางรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหรือเครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแตกต่างไปจากเดิม เพราะว่าหัวจะต้องยกขึ้นได้นะคะ
ทรงของ COE จริงๆจะไม่มีแคป
ค่ะค่ะ
นะครับคันนี้มีการต่อแคปออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือต้องการให้ห้องโดยสารนะคะได้มีขนาดกว้างขึ้นนะคะ เพื่อด้านหลังเนี่ยจะได้ไว้เก็บของนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะติดตั้งระบบเครื่องเสียงภายในด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีต้องการใช้พื้นที่เยอะนะคะ พอเป็นลักษณะแคปแล้วเนี่ยก็จะทำให้การนั่งเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากมีการยืดแคปถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งแล้วไฮไลท์อีก2อย่างก็คือสามารถยกหัวได้เพื่อความสะดวกในการ
ค่ะค่ะ
service นะครับและกระบะด้านท้ายพื้นกระบะสามารถสไลด์ได้
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็น3ไฮไลท์สำคัญสำหรับ Ford COE ปี 1938 คันนี้ ทีนี้จะให้คุณกนกพาชมรอบๆคันนะครับว่างานแต่ละจุดเป็นยังไงบ้าง ตรงไหนมีการ custom ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยครับ
ที่เป็นงาน custom ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะเป็นโลโก้นะคะประจำตัวของรุ่นปี 1938 นะคะก็คือจะเป็นโลโก้ที่บ่งบอกถึงว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะเป็นเครื่องยนต์ V8 นะคะอันนี้ก็จะเป็น ออกแบบมาในลักษณะของดั้งเดิมเลย ซึ่งตัว สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยของดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นงานตะกั่ว ซึ่งเราก็ได้มาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะมีการผุก่อนไปบ้างนะคะทำให้ถ้าเกิดว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นงานสแตนเลสทั้งชิ้นเนี่ยก็จะทำให้คงทนแล้วก็สวยงามกว่า ส่วนตัวกระจังหน้านะคะก็เช่นกันนะคะ กระจังหน้านี่ก็จะเป็นงาน custom เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวงานเก่าดั้งเดิมของมันเลยเนี่ยจะเป็นงานเหล็กนะคะ พอเป็นงานเหล็กแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะเมื่อนำไปชุบไม่ว่าจะ ชุบให้ดียังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโดนน้ำหรือผ่านเวลาไปนานเนี่ยก็จะทำให้เกิดสนิมได้ เพราะฉะนั้นทางอู่ก็จะ ทำเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดเลยค่ะ เอกลักษณ์ประจำรุ่นนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะของ COE ปี 1938 เนี่ยก็คือกระจกหน้าเนี่ยสามารถเปิดรับลมได้นะคะ ซึ่งตัวลูกค้าเองเนี่ยต้องการให้คงความดั้งเดิมเอาไว้นะคะ โดยการที่ทำให้กระจกหน้าเนี่ยสามารถเปิดได้แต่แน่นอนค่ะ ในลักษณะที่จะต้องคงความดั้งเดิมแบบนี้ก็จะต้องแลกกับ ลมนะคะ เสียงลมที่จะสามารถเข้าได้แน่นอนนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำเองก็ตามนะคะ ก็จะสามารถที่จะเข้าไปในจุดนี้ได้นะคะ ก็ลูกค้าก็รับทราบในจุดนี้ดีนะคะ ตัวแก๊ปหน้านะคะก็จะเป็นงาน custom ที่ทางอู่สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้ รถเนี่ยดูดุขึ้นนะคะ แล้วก็สวยสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นกระจกของดั้งเดิมของมันเลยนะคะคือเป็นของ Ford นะคะ แต่ว่าจะเป็นงานสแตนเลสแล้วนะคะ ซึ่งตัวดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นงานเหล็กอีกเหมือนกันค่ะ ซึ่งทำให้เกิดสนิมได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจก เป็นงาน repro ขึ้นมา กระทะล้อนะคะที่เห็นนี้นะคะก็คือจะเป็นงาน custom ของอู่ที่สร้างขึ้นมานะคะ ซึ่งจะมีที่บุรทั่งที่เดียวเท่านั้นนะคะ เนื่องจากงาน repro เนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของ การปิด ไม่เต็มล้อนะคะทำให้อาจจะเห็นในส่วนของกระทะล้อโผล่มาไม่สวยงามนะคะ ทางอู่ก็เลยทำ เป็นงานขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ปิดได้เต็มซุ้มล้อแล้วก็จะสวย มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระบะนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่ารุ่นของ COE เนี่ยจะไม่มีในตัวของกระบะเนี่ยมาด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นงาน custom ที่ทางอู่เนี่ย สร้างขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวกระบะเองหรือว่าเป็นซุ้มล้อด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะของ COE 1938 คันนี้นี่ก็คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นสไลด์นะคะเพื่อเอาไว้ขนส่งบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์นะคะของลูกค้า ซึ่งตัวฮาร์เลย์ที่ลูกค้ามีอยู่เนี่ยก็จะเป็น สีเดียวกันกับรถ Ford คันนี้เลยนะคะ ก็จะออกแบบมาให้เข้ากันนะคะ เวลาที่ขนส่งเนี่ยก็จะได้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนในตัวของสไลด์เนี่ยก็จะเป็นระบบ กระบอกไฮดรอลิกนะคะที่สั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของถาด ลงไปแบบลาดเอียงนะคะ แล้วก็จะ มีตัวล็อกล้อนะคะ ซึ่งเป็นงานสแตนเลสที่ทางอู่สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ได้ ความสวยงามนะคะ เงางามแล้วก็คงทน งานออกแบบนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของที่อู่เนี่ยที่ทำขึ้นมาให้กับรถทุกคันนะคะของบูโรทั่งนะคะ ก็คือ แท่นยึดยางอะไหล่นะคะ ที่เราเป็นงาน custom ของทางอู่ โดยการจับแท่นนะคะ ทำสีให้เป็นลักษณะเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะยึดด้วยแท่นสแตนเลสอีกทีหนึ่ง ส่วนสำหรับคัน 1938 คันนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราใช้นะคะแผ่นสแตนเลสนะคะ แกะสลักเป็นงาน custom ทำมือของที่อู่นะคะ โดยการ ใช้โลโก้นะคะ สัญลักษณ์ของ Ford นะคะ เพิ่มเติมเข้าไปด้วยค่ะ ภายในนะคะของคันนี้นะคะก็จะออกแบบให้ตรงกับความต้องการนะคะของลูกค้ามากที่สุดโดยลูกค้าเนี่ยจะเป็นคน เลือกสีของภายในได้เองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะในการที่ หุ้มทั้งตัวเบาะที่นั่งเองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวพรมด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ส่วน ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ 1938 เนี่ยก็คือจะสามารถเปิดกระจกหน้ารับลมได้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของเขา ก็จะทำให้ได้เห็น detail ชิ้นงานต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะคะที่ทางบูโรทั่งเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้ได้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยชิ้นส่วนดั้งเดิมของมันก็จะเป็นงานเหล็กนะคะ ซึ่งก็จะสามารถเกิดสนิมได้ ส่วนตัวเกจหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นงานที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ โดยการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นระดับของเกียร์นะคะ ได้เห็นให้เป็นรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะมีเกจ วัดความร้อนเกจน้ำมันนะคะก็จะครบทั้งหมดนะคะส่วนที่จะเห็น เป็นวงพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของบูโรทั่งเลยนะคะเป็นงานที่บูโรทั่งนะคะทำมานะคะให้กับรถทุกคันนะคะก็จะเป็นวงพวงมาลัยที่ลักษณะเป็นงานวินเทจนะคะตัวเบาะนะคะ เห็นได้ว่านะคะจะไม่เหมือนกับรุ่น COE ที่มีลักษณะตอนเดียวซึ่งก็จะเป็นห้องโดยสารที่แคบทำให้จะต้องมีแค่เป็นเบาะหลังตรงเท่านั้นสำหรับคันนี้ยืดแคปออกมาเนี่ยทำให้ได้ห้องโดยสารที่กว้างนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเบาะแยกนะคะข้อดีของการยืดแคปเนี่ยก็คือจะทำให้เรา เลื่อนปรับเอนนะคะเบาะได้นะคะทำให้การขับเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นและส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะใช้งานได้อเนกประสงค์ไม่ว่าจะ เก็บของนะคะเราก็จะตีตู้เป็นตู้เก็บของด้านหลัง และก็สามารถนั่งได้นะคะจะพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปก็คือติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะคะซึ่งทางใต้เบาะเนี่ยเราก็จะทำให้ช่างเนี่ยออกแบบให้เป็นกล่องของชิ้นงานเครื่องเสียงซึ่งจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเพื่อความเรียบร้อย ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะไฮไลท์นะคะของ COE 1938 คันนี้ก็คือเป็นรถ COE ที่สามารถยกหัวขึ้นได้นะคะเพื่อ สะดวกและง่ายต่อการ service แล้วก็เป็นการโชว์เครื่องยนต์นะคะให้เห็นนะคะในลักษณะงานที่เรียกว่าสวยยันไส้ของบูโรทั่งนะคะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็ คันนี้ก็จะสามารถบอกได้ดีทีเดียวนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ V8 นะคะส่วนในการตีท่อเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยงานสแตนเลสนะคะแล้วก็งานโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะเพื่อออกแบบมาให้ได้ในลักษณะของงานที่เป็นเครื่องยนต์นะคะอเมริกันนะคะให้มีความดุดันส่วนกระบอกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะคะที่สั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าอีกทีนึงนะคะที่ทำการยกหัวและที่ แปลกแตกต่างออกไปเนี่ยก็คือในลักษณะการตำแหน่งของการวางหม้อน้ำนะคะที่จะเห็นผิด แปลกออกไปจาก COE รุ่นอื่นๆนะคะที่หม้อน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ตัวกระจังหน้าแล้วก็จะตั้งในลักษณะตรงๆแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น COE ที่สามารถยกหัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นในการวางตำแหน่ง อะไรก็ตามอุปกรณ์เนี่ยค่ะก็จะต้องหาในตำแหน่งที่จะต้องจัดวางให้เหมาะสมนะคะซึ่งก็จะทำให้ได้เห็นฝีมือของช่างเครื่องยนต์นะคะของไทยนะคะที่สามารถทำงานดัดแปลงคัสตอมออกมานะคะได้สวยงามแล้วก็ ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ช่วงล่างนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นช่วงล่างระบบถุงลมนะคะ สามารถกดระดับนะคะ เลือกระดับต่ำสูงได้นะคะมีเกจที่ยกระดับนะคะ จะอยู่ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะทำให้การขับเนี่ยก็จะนิ่มนวลนะคะ แล้วก็จะลดแรงกระแทกได้ดีค่ะ